สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับ ที่เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย และประสบความสำเร็จเหมือนกับนักกีฬารุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักตะกร้อหญิงทีมชาติไทย ที่เป็นเจ้าของแชมป์เอเชียนเกมซีเกม และก็ควีนส์คัพรวมทั้งการแข่งขันอีกหลายต่อหลายครั้งนะครับ แน่นอนที่สุดนักกีฬาคนที่ผมพูดถึงอยู่นี้ก็คือ นักกีฬาที่เป็นตัวเสิร์ฟที่มีชื่อว่าชุติมา รัตนกระทุ่ม ไปติดตามประวัติ และก็เรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power มาแยกแลกยิ้ม แยกขยะก่อนทิ้ง สร้างรอยยิ้มให้ชุมชน ที่ปั๊มปตททั่วประเทศ น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไข ใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริง อิงออน ทิพยประกันภัย ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ ชุติมา รัตนกระทุ่ม ชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อของอดีตนักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแชมป์เอเชียนเกม 1 สมัย แชมป์ซีเกม 1 สมัย แชมป์คิงส์คัพอีก 7 สมัย แล้วก็แชมป์การแข่งขันในระดับนานาชาติอีกมากมายเหลือเกิน ย้อนกลับไปนิดนึง ไม่ใช่คนกรุงเทพแน่นอน
ค่ะ
เกิดที่ไหนฮะ
เกิดที่จังหวัดหนองคายค่ะ
หาเป็นคนหนองคายโดยกำเนิดเลย
โดยกำเนิด
มีพี่น้องกี่คนฮะ
มีพี่น้อง4 คนค่ะ
เป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
เป็นคนที่2ค่ะ
มีใครไหม4 คนที่เล่นตะกร้อมาก
พี่ชายเล่นตะกร้อ
อ๋อเขาเล่นมาก่อนเราด้วยเหรอ
เขาเล่นมาก่อนเขาคือเป็นเด็กทั่วไปตามต่างจังหวัดอะค่ะ
อ่าฮะ
ก็ไม่มีอะไร เย็นมาก็จะมีลูกฟุตบอลกับสนามตะกร้อ
อืม
นึกภาพออกไหมคะในต่างจังหวัด
ใช่ใช่ต่างจังหวัดเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ก็พี่ไปเล่นเราก็อยากเล่นมั่งค่ะ
ก่อนที่จะเล่นตะกร้อเนี่ยมีกีฬาชนิดอื่นๆที่ต่ายลองเข้าไปเล่นดูหรือยัง
ลองเพราะตอนที่เป็นนักเรียนแต่จะเป็นนักกีฬาเพราะรูปร่างสรีระเราตัวเล็ก
อืม อ๋อ
แล้วทีนี้ พอเริ่มเรียน ประถมอยากเล่นวอลเลย์บอลมากแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เล่น
อืม
จนมาอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดครูเขาก็เห็นแววหรือเห็นทักษะเราเอ้ยพอที่จะเล่นได้ก็เป็นตัวสต็อปรับ
ครับ เหมือนลิเบโรสมัยนี้
ลิเบโรสมัยนี้
ฮะครับ
อยู่มาเรียนที่วิทยาลัยพละศึกษาอุดรก็ยังเล่นวอลเลย์บอลอยู่
ก็ยังเล่นวอลเลย์บอลอยู่
ยังเล่นวอลเลย์บอลอยู่
ติดทีมของสถาบัน
แล้วก็ไม่รุ่งมาเรียนเปลี่ยนพลิกผันมาเข้ามสวอยากเล่นบาสพอไปคัดก็ไม่ติดและทีนี้อาจารย์ทวีพงศ์จับไปเล่นซอฟต์บอลได้รองแชมป์ค่ะซึ่ง
รองแชมป์กีฬามหาวิทยาลัย
ใช่ก็เลยดังมาจนตายจบมสวแล้วไปเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนสังคมวิทยาทางสมาคมตะกร้อเขาประกาศว่า
อืม ครับ
รับสมัครตะกร้อหญิงทีมชาติไทยรุ่นแรกซึ่งจะมีในซีเกมครั้งที่ 19 ที่อินโดนีเซียปี
อืมอืม
40 ซึ่งแต่โชคดี
ครับ
มีครูต่ายท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักตะกร้อทีมชาติอาจารย์พิชัยตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ที่ติดต่อกันมีแพ็คลิงก์อะค่ะก็ติดต่อต่ายไม่ได้ท่านก็เลยวอเข้าโรงเรียนสังคมวอตรงบอกว่าเฮ้ยไอ้ลงไอ้ภักดีมันจะมาคัดตะกร้อเอ็งนี่แหละมันน่าติดที่สุด
อ่าฮะ อืม ภักดีแดงวัฒนา
วัฒนไพบูลย์แดงวัฒนไพบูลย์ซึ่งเป็นโค้ชตะกร้อต่ายก็เลยบอกว่าเอาลองดูครูลองดูเขามาคัดศูนย์ที่ภาคขอนแก่นแต่ก็ขับรถมาจากหนองคายมาคัด
ไพบูลย์ ครับ ฮะ เดี๋ยวนะคุณไม่ได้มีทักษะกีฬาตะกร้ออะไรเลย
ไม่มี
แล้วคุณคิดยังไงว่าคุณจะมาเป็นนักกีฬาตะกร้อทีมชาติมาคัดตัวกับเขาอะ
แต่คิดว่าเตะได้เล่นได้เดาะได้
จากเบสิกที่คุณเรียนอยู่ข้างโรงเรียนบ้านอยู่ข้างโรงเรียนเตะแค่นั้นน่ะจะเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เรียนในวิไลพละ
วิไลพละ
มันเป็นวิชาบังคับเรียนเรียนในมสวก็บังคับเรียนเรียนมามันก็เลยเราพอมีทักษะคัดอยู่ที่ขอนแก่นรู้สึกว่าจะ
มสว ครับ
40-50 คนแต่ติด1
โห
ใน 6มาก็สเปซสปะมา
ฮะ
เพราะว่าต้องมาคัดอยู่ในกรุงเทพอีกคือรอบสุดท้ายมารวมที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากประกาศรายชื่อมา36คนจาก 300-400 กว่าคนติด1 ใน 36 คน
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยนะคุณแค่เดาะตะกร้อได้นิดหน่อยอะไรเอง
เซอร์ไพรส์มากแล้วก็มีนักข่าวมติชน
ครับ
บอกว่าพบช้างงามในป่าใหญ่ช้างเผือกในป่าใหญ่
ว้าวนั่นหมายถึงคุณใช่ไหม
ค่ะเฮ้ยเราก็แสดงว่าเล่นเข้าตาคณะกรรมการที่เขามาคัดโดยเฉพาะภักดีแดงวัฒนไพบูลย์ถามว่ามีส่วนช่วยต่ายไหมเขาบอกว่าไม่คุณโดดเด่น
พอคุณผ่านการคัดเลือกมา36คนแน่นอนที่สุดว่าโค้ชที่จะให้ทักษะกับคุณจริงๆเป็นใคร
อาจารย์ชูชีพคงมีชนนะคะ
อดีตนักตะกร้อทีมชาติไทย
ที่ ค่ะมาเริ่มตั้งแต่เบสิกพื้นฐานให้เล่นกับเพื่อนไม่รู้ใจอาจารย์จับเลยให้เล่นกับกำแพง
เพื่อนไม่รู้ใจ
เตะให้มันดีมันก็เตะกลับมาให้เราดีถ้าคุณเตะไม่ดีคุณก็วิ่งเก็บลูกจนตาย
โอ้ โอ้โอ้
นี่แหละค่ะโอ้โห
ซึ้งเลยนะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ติดทีมชาติอายุ24 ปีพี่
ถือว่าเยอะไหม
เยอะมากในยุคนี้
รุ่นเดียวกับคุณนี่แก่สุดเลยไหมฮะหรือว่ามีใครแก่กว่านี้ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะมีพี่ปือกาญจนา พันธราชก็ติดตัวต้นๆเหมือนกัน ก็จะมีคิงคัพยุคแรกก็จะเป็นต่ายกับพี่ปือแกชื่อปือนะคะ
ฮะ
เล่นกับแกมาแก ทีมไทย A
ฮะ
แต่ไต่ทีมไทย B
อ๋อ
ยืนเข้าวงยังขาสั่นอยู่เลยว่า <laughs> คือคนเชียร์เยอะ และเป็นครั้งแรกของมีการแข่งขันเซปักตะกร้อหญิง ซึ่งไปจัดที่จังหวัดนครสวรรค์
คือแมตช์แรกของการเล่นทีมชาติไทย
ระดับชาติเลยค่ะ ค่ะ
แปะธงที่หน้าอกเลย Kings Cup เลย
ใช่ค่ะ
อยู่ทีม B
อยู่ทีม B
เป็นมือเสิร์ฟ
เป็นมือเสิร์ฟ
เป็นไงบ้างผลการแข่งขันแมตช์นั้น
ผลการแข่งขันเจอกับต่างชาติเนี่ยเราชนะหมด แต่ว่ามาเจอกับทีมไทยด้วยกันคือชิงไทย
ไทย A
A ชิงกับไทย B นะตอนนั้นพี่ปือเนี่ยเขาซ้ายเขาเสิร์ฟซ้าย
อืม อ่าฮะ
จะจับลูกเสิร์ฟแกได้ยากนั่นแหละค่ะแพ้พี่ปือ
ฮะ ก็คือได้รองแชมป์
ได้รองแชมป์แต่ก็ไทยชนะเหมือนเดิม
สำหรับแมตช์การแข่งขันครั้งแรก เราก็ได้แชมป์อยู่ดี
ได้แชมป์อยู่ดี
นี่ถือว่าเป็นทีมชาติไทยหญิงชุดแรกในประวัติศาสตร์ของนักตะกร้อ
ในประวัติศาสตร์ ที่มีมาค่ะ
นะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์กำลังคุยสนุกเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าในช่วงของ Hall of Fame นะครับมาดูว่าสาวแกร่งคนนี้นะครับผ่านเอเชียนเกมมา1เอเชียนเกมได้เหรียญทองผ่านซีเกมมา1ซีเกมได้เหรียญทองกับอีก7แชมป์ Kings Cup ได้มาอย่างไรสักครู่กลับมาติดตามครับ
สิ่งที่ประทับใจที่สุดวันนั้นก็คือว่าคนไทยอ่ะ
ฮะฮะ ยิ้มทุกคนยิ้มหมดเลยทุกคนมีความสุขหมดเลย
ใช่ทุกคนยิ้มมีความสุข
ฮะ
กับชัยชนะครั้งนี้คือมันยากกว่าจะได้
เสิร์ฟกัน8ครั้งกว่าจะได้แต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่งมา
Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power มาแยกแลกยิ้มแยกขยะก่อนทิ้งสร้างรอยยิ้มให้ชุมชนที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อน ทิพยประกันภัย Charter the Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้บอกว่าคุยสนุกมากเลยกับต่ายชุติมารัตนกระทุ่ม
ค่ะ
อดีตนักเซปักตะกร้อหญิงทีมชาติไทยชุดแรกด้วย
ค่ะ
แล้วก็คว้าแชมป์มามากมายเหลือเกินเอาทีนี้หลังจากที่ไปได้รองแชมป์แต่ว่าก็ถือว่าเป็นแชมป์แหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นแชมป์กับรองแชมป์ก็เป็นประเทศไทยทั้งคู่เลยต่อจากนั้นแมตช์การแข่งขันรายการต่อไป
ค่ะ ปีซีเกมที่อินโดนีเซียก็แชมป์ได้แชมป์มาค่ะ
ตอนนั้นคู่แข่งของเราคือ
เวียดนาม
ไม่ธรรมดาแล้วนะ
เวียดนามเก่งมากค่ะเก่ง
เวียดนามมาแล้วนะ ฮะ นั่นก็ถือว่าเป็นการติดทีมชาติไทยเหมือนกันแต่ว่าอย่างไม่เป็นทางการ
ยังไม่เป็นทางการ
แต่เป็นทางการจริงๆ4เกมที่
ซีเกม
อินโดเลย
ที่อินโดนีเซีย
ฮะเป็นไงบ้าง
ทีมชุดแต่ได้จัดให้อยู่ทีม A
อันนี้ขึ้นไปเป็นทีม A แล้ว
ทีม A
มีใครบ้าง
มีชุติมายุพยงวรยา
ก็คือชุดเดิมเลย
ชุดเดิม แต่ก็เก็บมา A เจอ A เวียดนาม
ชนะ
มันชนะแต่โหพลิกล็อก
ทำไมอ่ะ
คู่แข่งไม่ใช่เวียดนามพม่าซึ่งตอนปรีอ่ะพม่าไม่เปิดตัวคือ
ไม่มา ไม่มาเก็บเลยเก็บซ่อนไว้เลย
เขาก็บอกเขามีดี ชิงกับพม่า
ว้าว แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โหก็มันสนุกค่ะ
ฮะ
สนุกมากแล้วส่วน ทีมเดี่ยว
ครับ
ถึงกับต้องนั่งร้องไห้กันเลยสู้พม่าไม่ได้แพ้
เราแพ้ได้ยังไง
เพราะว่าเราไม่รู้ทางของพม่าเลย
ไม่เคยเห็นเขา
ไม่เคยเห็นเขาพม่านี่ตัวสูงมากตัวเสิร์ฟ
พอเสร็จจากแมตช์นั้นปุ๊บกลับมาเอเชียนเกมเลย
กลั บมาก็มีแมตช์ฮานอย
ฮานอย
ก่อนเอเชียนเกม
เราก็ไปได้แชมป์มา
ก็ไปได้แชมป์ไปชนะเวียดนามแล้วก็มาคิงคัพที่ไทย
Kings Cup ฮะฮะ
ต่อจากซีเกม
ครับ
ก็ได้แชมป์ แล้วก็มาแมตช์เอเชียนเกมที่แมตช์ที่ประทับใจแล้วก็แมตช์ที่ พระเจ้าหลานเธอ
ไปนั่งทอดพระเนตรด้วย
ทรง ทอดพระเนตรด้วยพอทีมต่ายชนะ
ครับ
นายพลติจารึกก็
ครับ
นำพวกต่ายไปเข้าเฝ้า
โอ้ประทับใจเลยฮะ
ปลาบปลื้มค่ะประทับใจค่ะ
แต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าแน่นอนที่สุดคุณกลายเป็นนักตะกร้อหญิงทีมชาติไทยชุดแรกเลยที่ได้ลงการแข่งขันในเอเชียนเกม
ค่ะ เอเชียนเกม
แถมเอเชียนเกมครั้งนั้นเป็นครั้งที่ 13 ที่กรุงเทพมหานคร
ใช่ค่ะ
ในปี 2541 เป็นไทยเป็นเจ้าภาพด้วย
ค่ะ ไทยเป็นเจ้าภาพอัดฉีดเยอะ
แถม คุณได้ลงแข่งขัน
ค่ะ
ในฐานะทีม A ด้วยตอนนั้นเป็นกัปตันทีมหรือยัง
ทีม A กัปตันทีมมาตั้งแต่ซีเกมตั้งแต่
ที่อินโดเลย
แมตช์คือเป็นกัปตันทีมมาตลอดเพราะในยุคนั้นไต่เรียนสูงที่สุดในทีม
จบปริญญาตรี
จบปริญญาตรีแล้ว
นอกนั้นก็ไม่ค้าส้มตำ
ใช่ค่ะน้องยังเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอยากให้เล่าบรรยากาศวันที่เราแข่งขันเอเชียนเกมวันนั้นแน่นอนที่สุดกระแสตะกร้อมาเลยตอนนั้น
และ มาดังมากแรงชิงกับพม่า
ชิงกับใคร อีกแล้ว
ก็เกือบไปเหมือนกันนะพี่ตู่
ทีนี้เราจับทางเขายังไงแก้เกมกันยังไง
ต่ายได้ลงเล่นทีม A เจอทีม A พม่า ต่าย ยุพยงสหัตถิยาทีนี้เปลี่ย
เปลี่ยนละ
นตัวชงเป็นน้องสัตถิยาเข้ามาชงน้องจุ๋มชง
อ่าฮะ ฮะฮะ ครับ
ก็ชนะทีมเดี่ยวพม่า
นำไปก่อนละหนึ่ง
1 เซต
อ่าฮะ
เซตที่2จะเป็นทีมของพี่น้อยพวงน้อยเจนจิตอารีรัตตาขัน แล้วก็ นงรักดาราชู ชนะ
2-0 ละ
แชมป์ 2-0 เลยได้แชมป์วิ่งถือธงรอบสนาม <laughs> สิ่งที่ประทับใจที่สุดวันนั้นก็คือว่าคนไทยอ่ะ
ฮะฮะ ยิ้มทุกคนยิ้มหมดเลยทุกคนมีความสุขหมดเลย
ใช่ทุกคนยิ้มมีความสุข
ฮะ
กับชัยชนะครั้งนี้คือมันยากกว่าจะเสิร์ฟกันได้แต่ละแต้มเนี่ย
มันไม่ใช่ rally point เหมือนสมัยนี้แต่ละแต้มกว่าจะได้นี่บางทีเหนื่อยเลย
ใช่ 7-8 ครั้งแบบกว่าจะได้
เสิร์ฟกัน8ครั้งกว่าจะได้แต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่งมา
เห็นบอกว่าวันนั้นเนี่ยน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจไหลพลั่งพลูเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ด้วย
เหรียญประวัติศาสตร์
เป็นเหรียญแรกของทีมหญิงในเอเชียนเกมด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับสุดยอดมาก
ใช่ค่ะ
ได้รับรางวัลอะไรบ้างหลังจากที่ได้แชมป์ครั้งนั้น
อัดฉีดรู้สึกว่ารัฐบาลให้ประมาณเหรียญละ1 ล้านคนละนะคนละ1 ล้านใช่แล้วก็
ว้าว นักตะกร้อคุณมีทั้งหมดกี่คนอ่ะ
12 คน
12 ล้านที่รัฐบาลจะต้องจ่ายให้กับตะกร้อหญิงนะยังไม่นับตะกร้อชายนะ
12 ล้าน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอได้เงินอัดฉีดมาได้กลับไปช่วยทางบ้านเยอะไหมฮะ
ก็ซื้อรถให้คุณพ่อ
คุณพ่อคุณแม่ดีใจเลย
ค่ะ คุณพ่อแล้วก็ซื้อรถให้ตัวเองคุณพ่อนี่ก็จะมีรถ6ล้อ
ฮะ
ขับรถ6ล้อส่งของอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ทำเป็นธุรกิจในครอบครัวไป
ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าชีวิตการเป็นนักกีฬาของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
มาจากกีฬาตะกร้อเลยนะ
ตะกร้อล้วนๆใช่ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มตอนอายุที่24 ปีนี้นะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
แชมป์ Kings Cup 7 สมัยแชมป์เอเชียนเกมเหรียญประวัติศาสตร์
ค่ะ
แชมป์ซีเกมก็ถือว่าเป็นเหรียญประวัติศาสตร์เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งจะมีแข่งขันในซีเกมครั้งแรกเลยนะฮะและหลังจากนั้นก็มาเป็นผู้ฝึกสอน
ครั้งแรก ครั้งแรกค่ะ ผู้สอน
กำลังคุยสนุกเลยนะฮะผมขอพักอีกสักนิดหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับในช่วง
ได้ค่ะพี่ตุล
To Beyond ปัจจุบันนี้เธอเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าชีวิตปัจจุบันของอดีตนักตะกร้อทีมชาติไทยคนนี้เป็นอย่างไรบ้างสักครู่กลับมาติดตามในช่วง To Beyond ครับ
ความรู้ของเราอะค่ะมันไม่ได้ไปใช้ณตรงนั้น
เราเรียนมาเยอะ
เราเรียนมาเยอะน่าจะ
ครับ
มองโลกอะไรให้กว้างกว่านั้นวิสัยทัศน์ให้กว้างกว่านั้นเพราะว่าเราเป็นนักกีฬา
ครับ ครับ To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power มาแยกแลกยิ้มแยกขยะก่อนทิ้งสร้างรอยยิ้มให้ชุมชนที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน ทิพยประกันภัย OSZ Football Academy Back to the Basic Eureka Fly High กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับเมื่อสักครู่คุยสนุกมากๆเลยครับกับต่ายชุติมา
ค่ะ
รัตนกระทุ่มแต่ว่าท้ายที่สุดนามสกุลนี้ก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นพาแกดำ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าได้แต่งงานกับอดีตนักตะกร้อทีมชาติไทยดำรงพาแกดำไปเจอกันได้ยังไง
ค่ะ ก็เจอกันในสนาม
คือมองกันไปมองกันมา
ทุกสนามค่ะมองกันไปมองมา
มองกันไปมองกันมาก็เกิดสวยหล่อขึ้นมาทันทีเลย
สวยหล่อขึ้นมาทันทีอะค่ะ
ตัดสินใจยังไงฮะ
ตัดสินใจก็ดูใจกันมานาน
กี่ปี
7 ปี
ฮะตัดสินใจแต่งงานเมื่อปีเท่าไหร่ฮะ
2547 ค่ะ
คุณมีทายาทก็คือลูกสาวคนหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรฮะ
น้องสตังค่ะ
ทราบว่าคุณแม่กับคุณพ่อซึมซับตะกร้อให้ด้วย
ใช่ค่ะให้เล่นตะกร้อแล้วค่ะค่ะเริ่มเสิร์ฟเริ่มเดาะแล้วค่ะ
เริ่มเล่นละ ว้าว
เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าก็จะเอาเข้าโรงเรียนกีฬาแล้วค่ะ
ที่ไหนโรงเรียนกีฬา
โรงเรียนกีฬากรุงเทพเขารับเปิดรับปีนี้ปีแรกป .4 พอป
อ่าฮะ
.5 ปุ๊บไปปูพื้นฐานที่นู่นเลยดีกว่าค่ะ
ครับ อ่ะมาคุยกันถึงเรื่องหน้าที่การงานหลังจากที่เลิกเล่นเข้าไปเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติอยู่ระยะหนึ่ง
ค่ะ
รับใช้ทีมชาติในฐานะโค้ชอยู่กี่สมัย
ต่ายเป็นโค้ชเวียดนาม ปี 46 47 48 คิงคัพ
ครับ ครับ
48 แต่ก็เลิก
ตอนที่เป็นโค้ชพาทีมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์หมดเลย
แชมป์หมดค่ะ
เยี่ยมจริงๆ
ถ้าตะกร้อหญิงได้เหรียญเงินถือว่าล้มเหลว
ใช่
ล้มเหลวค่ะ
เขาคาดหวังกันทั้งประเทศเลยนะ
ทั้ง
เอาละตอนนี้ พอเป็นโค้ชทีมชาติอยู่ระดับหนึ่งตัดสินใจแต่งงานมีครอบครัวมีบุตร
ค่ะ
ก็เลยตอนนี้หน้าที่ที่รับผิดชอบจริงๆเห็นว่ามาอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ใช่ค่ะ
มาทำหน้าที่อะไรฮะ
แต่อยู่ฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศ
ครับ
อยู่กองแข่งขันก็จะ
อืม
ตามไปดูแลเก็บข้อมูลเกี่ยวกับ กีฬาเยาวชน
ครับ
กีฬาแห่งชาติอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ฮะเข้ามาได้ยังไง
เข้ามาโดยที่
เครดิตนักกีฬา
เครดิตนักกีฬาคืออยากผันตัวเอง
ฮะ
จากเป็นครูสอนลูกสอนอนุบาลสอนประถมมามันก็ความรู้ของเราอะค่ะ
อืม
มันไม่ได้ไปใช้ณตรงนั้น
เราเรียนมาเยอะ
เราเรียนมาเยอะน่าจะ
ครับ
มองโลกอะไรให้กว้างกว่านั้นวิสัยทัศน์ให้กว้างกว่านั้นเพราะว่าเราเป็นนักกีฬา
ครับ ครับ พอเราได้มาทำอยู่ในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทยเรามีความรู้สึกว่าได้นำความรู้ที่เรียนมาได้มาใช้และประสบการณ์เป็นไงบ้าง
รู้จักคนเยอะแล้วก็ได้ไปสถานที่เปลี่ยนสถานที่ค่ะเพราะว่าอยู่ในฝ่ายของพัฒนากีฬาเป็นเลิศเนี่ย
ฮะ ต้องไปตามภูมิภาคบ่อย
ภูมิภาคบ่อยออกต่างจังหวัดบ่อย
ใช่ ได้ไปเห็นข้างนอกมากขึ้น
ได้ไปเห็นแล้วก็คนก็รู้จักเราในนามนักกีฬาทีมชาติอยู่แล้วคนก็ได้รู้จักเรา
ฮะ อ่าฮะจำได้ใช่ไหมฮะ
จำได้ค่ะ
มีคนเข้ามาทักเข้ามาขอถ่ายรูปขอลายเซ็น
เยอะอยู่ค่ะ ก็มีบ้าง <laughs> แต่ตอนนี้จะให้สู้เด็กๆที่วันวิสาจันแก่นที่เขากำลังฮอตๆอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ
อ่า แล้วมีความรู้สึกว่าตอนนี้ต่ายมองวงการตะกร้อทีมชาติไทยโดยเฉพาะนักกีฬาหญิงเนี่ยอนาคตเป็นยังไงบ้าง
อนาคตนักตะกร้อทีมชาติหญิงนะคะ
ครับ
หญิงเนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอีกประเทศหนึ่งก็คือเกาหลี
อ๋อเกาหลีมาแล้วนี่
เกาหลีมาแล้วทั้งชายทั้งหญิงเลยค่ะ
มาแล้วเพราะว่าเราได้คนไทยไปเป็นผู้ฝึกสอนให้เขา
ถูกต้องค่ะ
สู้เขาได้ไหม
แต่ว่าตอนนี้ไทยก็ยังมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะพี่ตู่
ครับ ฮะ
ไทยยังมาเป็นอันดับหนึ่งแต่อย่าประมาทอย่างเดียว
ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ
ประมาทค่ะ
ทีนี้ถามว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆและเยาวชนอยากจะเป็นนักตะกร้อที่มีฝีมือและประสบความสำเร็จเหมือนกับต่ายชุติมาทำได้เนี่ยมันควรจะต้องมีการเริ่มต้นยังไงแล้วก็พัฒนาไปยังไงฮะ
ต้องฝึกฝน
ครับ
อดทน
อืม
ไม่ว่าจะหนักหรือจะอะไรเพราะตะกร้อนี่มันเป็นกีฬาท้าทาย
ต้องอดทนเข้มแข็งมาก
อย่างสูงเลยค่ะไม่ใช่มากธรรมดาค่ะ
นะฮะ ครับ นะครับสุดท้ายนี้แล้วเนี่ยอยากให้ต่ายชุติมานะครับขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยที่เป็นกำลังใจให้ส่งเสียงเชียร์มาดูข้างสนามตลอดจนทักทายเวลาที่เราไปไหนมาไหนครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่ให้การสนับสนุนเซปักตะกร้อหญิงทีมชาติไทยมาโดยตลอดโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์แข่งในต่างประเทศหรือในประเทศขอบคุณมากค่ะ
ฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าทางรายการเราจะเป็นสื่อกลางในการที่จะนำเรื่องดีๆเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้กับแฟนๆกีฬาชาวไทยได้ทราบนะครับว่าจริงๆชีวิตนักตะกร้อหญิงคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้มาด้วยโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยแต่ว่ามายากลำบากมากแต่ว่าผ่านจุดนั้นมาได้แล้วก็มาถึงจุดนี้ได้เราต้องแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมด้วยนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนี้รายการมีเสื้อน่ารักน่ารักนะครับจากยูเรกาซึ่งเป็นเสื้อที่ยูเรกานำไปสกรีน Sport Talk The Hero นะครับนั่นหมายความว่าต่ายเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยแล้วก็แฟนกีฬานะครับที่ชื่นชอบกีฬาตะกร้อด้วยนะครับฝากเอาไว้ไปใส่เล่นหรือเอาไปให้ลูกสาวใส่ก็ได้นะครับอีกอันนึงนะครับให้ไปดูแลครอบครัวด้วยสบู่สมุนไพรอิงออนนี่เป็นสบู่แท้ๆเลยนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มาจาก สมุนไพรไม่มีส่วนผสมของสารเคมีนะครับดูแลได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกสาวด้วยผิวดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ชาโตเดอาร์ตนะครับนำกรอบรูปมาใส่ให้กับรูปนี้ถือว่าเป็นรูปเหรียญทองประวัติศาสตร์อีกรูปหนึ่งของต่ายนะครับเอาไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับเอาไปให้ลูกๆชื่นชมนะครับความสามารถของคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะติดตามต่อไปนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีทายาทของนักตะกร้อทีมชาติไทยชายและหญิงที่เป็นคู่สามีภรรยาสร้างนักตะกร้อรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นลูกขึ้นมาประสบความสำเร็จหรือไม่วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณต่ายมากๆครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณชุติมารัตนกระทุ่มอดีตสุดยอดนักตะกร้อหญิงทีมชาติไทยแชมป์เอเชียนเกมส์และซีเกมหลายสมัยซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทย จะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป และทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของชุติมารัตนกระทุ่มนะครับซึ่งถือว่าเธอเป็นนักกีฬาตะกร้อทีมชาติไทยที่เป็นนักกีฬาหญิงชุดแรกของประเทศไทยและก็ประสบความสำเร็จมากมายแต่น่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ ปตท.น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรอิงออน ทิพยประกันภัย ตรีนิธิคาส ชาโตเดอะอาร์ต ยูเรกา โอเอซัสฟุตบอลอะคาเดมี่และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนรายการที่ต้องการที่จะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และก็ติดตามชมได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่มีชื่อเสียงและก็ประสบความสำเร็จมาพูดคุยในรายการอีกหลายต่อหลายคนนะครับลาไปก่อนนะครับวันนี้จนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
นักมวยชกมาตั้งนานหลายปีมันไม่อยากเลิกหรอกครับถ้าสังขารยังพอชกได้อยู่ดีอย่างมีหมัดหนัก
ใช่ ถูก ซ้ายหรือขวาที่หนักเนี่ย
ผมถนัดซ้ายครับ
มวยซ้ายนี่เป็นมวยที่คู่ต่อสู้ค่อนข้างหวาดกลัวนะเพราะบางทีดูยากอ่ะ
ใช่ฮะเขาบอกว่ามวยเขาบอกว่ามวยซ้ายจะได้เปรียบมุมานะ
ครับ
ซื่อสัตย์อดทนถ้านักกีฬาทุกประเภทถ้าเอาคำนี้ไปเนี่ยผมว่า
ใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมด